ตัวนี้เพียงแค่ท่านนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ แล้วก็เปิดโช้คแล้วก็ดึงเบาๆครับ เดี๋ยวมาลองดูน้ำกัน ผมดึงด้านนี้เดี๋ยวจะเปียกนะครับ น้ำมาแล้วครับ นี่คือเครื่องสูบน้ำอเนกประสงค์ แปดจุดห้า แรงโตโมชินะครับ ทดสอบใช้งานกับท่อขนาด หก นิ้วนะครับ ย้ำว่านี่คือ หก นิ้วนะ ผมติดเครื่องน้ำไหลทันทีนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะว่าเครื่องมีกำลังที่สูงนะครับ ตัวนี้ แปดจุดห้า แรงเต็มแท้นะครับ ต้องบอกว่าแท้จริงๆนะครับ ถึงจะสามารถใช้งานกับท่อขนาด หก นิ้วแบบนี้ได้นะครับ ก็ เดี๋ยวเราเข้ามาดูใกล้ๆครับปริมาณน้ำ อันนี้ไม่ได้เร่งเครื่องยนต์นะครับ ต้องขอบอกว่ายังไม่ได้เร่งเครื่องนะ เดี๋ยวเร่งกัน อ่า อันนี้เร่งเครื่อง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง โอเค ขออนุญาตดับเครื่องนะ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับท่านที่สนใจเครื่องยนต์อเนกประสงค์ แปดจุดห้า แรงเต็มนะครับ ต้องบอกว่า แปดจุดห้า แรงเต็มนะ ของเราเป็นเครื่อง แปดจุดห้า แรงนะครับ เบนซินนะครับอเนกประสงค์วันนี้เรามาแนะนำนะครับสำหรับท่านที่หาเครื่องยนต์ไปใช้งานอยู่ตอนนี้นะครับ ที่กำลังจะไปสูบน้ำหรือว่าเอาไปใช้อะไรต่างๆนะครับ ตัวนี้เครื่องนี้เป็นแกนเพลา สิบเก้า มิลสามารถใช้